สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้อง Fongnoon อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้น้องอยู่ที่ไหนทำอะไร ตอนนี้น้องอยู่ที่เมืองเลนนะคะ เอ่อมาทำอะไรหรอเมืองเลน เอ่อน้องจะพาไปชมเอ่อวิธีผูกข้อไม้ข้อมือวิธี งานแต่งของคนไทยใหญ่ของเมืองเชียงตุงเรานะคะ เมืองเลนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงท่าเรือนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงท่าเรือนะคะ เมืองเลน ค่ะเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าเดี๋ยวจะไปชม วิธีงานแต่ง วิธีงานแต่งของไทยใหญ่เราว่าเป็นยังไงนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ นี่ก็คือกำลังทำกับข้าวเตรียมกับข้าวรอกันอยู่นะคะ รอแขกมางานเราก็ทำกับข้าวเตรียมอะไรรอรับแขก ที่มางานแต่งนะคะ ทำอะไรกันบ้าง หมู กำลังเตรียมกับข้าวรอแขกที่จะมางานในวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามดู จิบน้ำชารอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ เตรียมอันนี้ไว้นะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่า เอ่อเตรียมที่งานแต่งพิธี มีไข่มีกล้วยนะคะ แล้วก็มีข้าวเปลือกข้าวสาร อันนี้เตรียมที่ จะผูกข้อไม้ข้อมือกันนะคะ คือเป็นพิธีของ เอ่อคนไทยใหญ่เรา นี่คือพิธีงานแต่งของไทยใหญ่เรานะคะ เขาเรียกว่าอันนี้คือสายสิญจน์นะคะเอามาเพียนหัว เอามาเวียนหัวแล้วก็จะผูกข้อมือกันนะคะแล้วก็ทำเป็นพิธี ค่ะ อันนี้คือเริ่มพิธีผูกข้อมือนะคะแล้วก็ เขาก็จะ สวด ทำสวดพิธีของเขานะคะ อันนี้คือมีกล้วยแล้วก็มีไก่ไข่ข้าวเปลือกข้าวสารนิดนึง แล้วก็ใส่ตังไปนิดนึงนะคะแล้วก็ ทำพิธี ในมัดมือ ผูกข้อไม้ข้อมือในงานแต่งของน้านะคะ นี่นะคะ พิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายไม่หรูหราแต่อบอุ่นนะคะ กำลังทำพิธีหรือว่าให้พร สวดให้คู่บ่าวสาว ให้พรอะไรอย่างนี้นะคะ
กันมาก่อนในวันนี้เจ้าขอกาจักสู่กันเสียก่อนในวันนี้เจ้าว่าอยากจักสู่การผลเล็กก่อนในวันนี้ลูกป่านเมฆยาวจักอยากวางอยู่ก่อนในวันนี้ ก็ ก็ตามเดือนเจก็เจสิบเดือนก็บ่ทันสิ่งลุงวางก็จ้างสิบจ้างก็บ่ต่อจ้างเอรางวันก็วันสิบวันก็บ่ต่อใจวันเดียวนี้วันนี้ยังมีเจ้าทั้งสองก็เป็นกวางเด็กกวานจันน้ำวางหากัน ไปหันไปก่อไข่ไรจ้าจริงจ้าจริงเข้าใกล้สู่ตัวลงยิงก่อนมีใจผ้าสุเทใจก่อเทใจกำจูบจริงเอาอย่างนั้นจ้าจริงก่อถาม ไอ้อาตันนางจนปวดใจปูจะใกล้ปัญญาขึ้นมาเพียวกลางกรุงฟัง จึงมาขอหล่อปวดแม่เท่าแก่แด่ลุงตาอย่างนั้นลุงตาก็มาแต่งห่างตามกาอ่างปอเป็นมิตึงไข่กูเกียนได้หอมหมากดอกกูอากได้เสียงถึงโคเดียนความเสียงมิตึงไข่ลูกเกียนแด่งวนลุงตาสักให้หาจุอย่างความจูอย่างแทนตัน ถ้าผ่ามือก่อนตั้งถ้าผ่าวันก่อนไรยังเงินใจจริงไปกล่าวปีนน้องงานอยู่ไกลไกลไปก็มากินเสียงถึงเราเสียงหมอปันเลี้ยวอ่านมาสาสดเชิญถึงวันเจิญสุดใจใจจริงจะใจหมดอยากมาหามาถึงปีคนเมเท่าแก่ลุงตาหนังไป ลูกความไข่มาตามตังตนครับสุดสู่ก็มานั่งอยู่ด้วยกันพระเจ้าเกิดคือพันไม่ขาด
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีเขาให้พรแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็มาสมมาคารวะคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ ให้เขา มัดมือเราอวยพรให้เรามีความสุขในชีวิตคู่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาก็ใส่ตังหรือว่า เอ่อสมมาคารวะ คือแบบ ภาษาคืนก็จะเรียกว่ากันต้อป่อแม่หรือว่าตาลป่อแม่อะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบถวายพ่อแม่ เพื่อเป็นแบบสิริมงคลกับชีวิตคู่ให้พ่อแม่เอ่อมัดมือผูกข้อไม้ข้อมือให้เรา อะไรอย่างนี้นะคะ
พระพุทธเจ้าว่าอิสิตังตุมากังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปัจจันโตยะตามณิโชติสัพพิติโยตันตุมโนหาปันทายสันตุไตโตภวะติวาสมิจันตังพุทธปัจจายโนจัตตโลธรรมา วาตันตุอายุวันโนอายุวันนังสุขังพลังอยู่ดีกินหวานให้เขาทางจุนเนอ
นี่คือเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าว ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าว แล้วก็เตรียมกับข้าวไปให้คนที่มาในงานอะไรนี้นะคะ กินข้าวกันแล้ว ก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะคะ คือได้เวลาคนแขกที่มาในงานกินข้าว ก็ได้เวลากินข้าวกัน เสร็จแล้วเราก็กินข้าวกัน ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะคะ นี่ โอ้ น่าทาน เสร็จเรียบร้อยก็เก็บจานล้างนะคะ สวัสดีค่ะ ก็นี่นั่งฉลองกันกับเจ้าสาว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ